อุ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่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  เรียบร้อย เฮ้ย
อร่อยนะแต่แม่ก็โอ้โห
หมด ฮะ เดี๋ยวค่อยนะดูเรือก่อน
เราว่าทำไมไม่เร่งไม่ขึ้น
บางปะกงนะครับในส่วนของปากอ่าวบางปะกง เป้าหมายเฮา สีผ้ามาตกปลาหางกิ้วแล้วก็ปลาดุกทะเลนะครับ ซึ่งช่วงนี้เป็นช่วงที่น้ำมันกำลังขึ้นพอดีนะครับปลามันก็น่าสีหลายในช่วงนี้ก็เลยถือโอกาสออกมาตกซึ่งตอนนี้ก็เพิ่งได้ออกจากฝั่งนะครับกำลังสี แล่นไปปากอ่าวนะครับซึ่งบรรยากาศก็ กำลังดีนะครับท้องฟ้าสดใสซึ่งมากับ โป คนหนึ่งนะครับซึ่งอยากจะแนะนำมาจากชลบุรีซึ่งมื้อนี้โปจะมาแนะนำเฮาว่าการตกปลาหางกิ้วเนี่ยสิตกแบบใดแล้วก็ สิได้ตัวใหญ่แค่ไหนเดี๋ยวค่อยติดตามครับพบกับโปเอิร์ธครับผม
ชื่อเอิร์ธครับ มาจากชลบุรี วันนี้ก็มาลองดูครับ
โอเคครับก็เดี๋ยวมื้อนี้ เหยื่อที่เฮาใส่คือเก่าครับเป็นเหยื่อกุ้งสดแต่มื้อนี้พอดีเดี๋ยวได้กุ้งมาสดๆเลยกุ้งวานแหเดี๋ยวผมสิให้เบิ่งว่ากุ้งวานแหเป็นกุ้งแบบไหน นี่อันนี้คือเป็นกุ้งแม่น้ำ นี่ครับ อันนี้คือเป็นกุ้งแม่น้ำตรงสดๆเลยเนี่ยอันนี้เป็นกุ้งวานแห นี่ครับกุ้งวานแหเนี่ยว่าเป็นกุ้งเลี้ยงนี่กุ้งแม่น้ำบางปะกง
โอ้ยโดดโดด
เนี่ยกุ้งตะกาด
โอ้ยโดด โดดโดด
เนี่ยกุ้งอันเนี้ยแข็งแรงตกกันเดียวไม่ตาย ครับเขาก็ได้มาหลายพอสมควรครับ ดีละ เดี๋ยวค่อยติดตามรับชมครับว่ามื้อนี้เขาสิได้ปลาจักตัว ตอนนี้เขามาหมายแรกละ มันจะเป็นหมายไอ้ท่าจอดเรือของไอ้บริษัทเอียงบุโรตรงนี้แหละมันจะเป็นท่าจอดเรือเขาเนี่ย ตรงนี้เนี่ยมันสิเป็นพวกปลาดุกทะเลปลาหางกิ้วนี่สิหลายช่วงนี้นะครับตอนนี้น้ำกำลังนิ่งเลยกำลังดีเลยนะน่าสิจอดเรือเทียบหมายได้ง่ายแล้วก็สิตกได้ง่าย เดี๋ยวค่อยเบิ่งครับว่าสิเป็นจังได มื้อนี้เงียเฮาก็พร้อมคันเบ็ดเฮาก็พร้อม ทุกอย่างพร้อมหมดอยู่ที่ว่าเฮาสิมีปัญญาเอาปลาขึ้นมาบ่แค่นั้นแหละ เดี๋ยวค่อยเบิ่งกันครับ จอดไหน นี่นะ อ๋อ ลุ้นว่าได้ปลาหรือลมแรง ก็พอดีผมลงเบ็ดไว้แล้วคันหนึ่ง เดี๋ยวไต่เพิ่นลงไว้สองคัน ก็น่าสิลงคนละสองคันก็น่าจะเพราะว่าเรือมันก็ลำบ่ได้ใหญ่มันสิลงหลายมันสิเกะกะ ซึ่งเฮากับปลาพุ่นน้ำมันจะไหลไปทางพุ่นตอนนี้น้ำมันกำลังไหลลงอยู่กับปลาทิ้งไว้ ครับซึ่งเมื่อกี้ก็สอบถามไต่บอกว่าไม้เท่าเนี่ย ปลากระเบนไหลเราบอกปลากระเบนไหลซึ่งก่อนหน้านี้เราบอกว่าเราดึงบ่ขึ้นจนมันได้ขาดทิ้งก็ซื้อนะครับ แต่ว่าถ้ามันติดดีๆมื้อนี้ก็อุปกรณ์เฮาคงบ่พร้อมจะดึงดอกถ้ามันตัวใหญ่ว่ามันเป็นอุปกรณ์สุดหน่อยเนาะ เฮาบ่ได้กะมาตกดอกปลากระเบนเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวผมสิพามาตกทริปปลากระเบนให้เบิ่งนะครับ เดี๋ยวทริปหน้าเฮาต้องมาแก้มือใหม่อีกรอบนึงปลากระเบนแต่ทริปนี้เดี๋ยวเฮามา ตามหาปลาดุกปลาหางกิ้วกัน รอเหรอ
จะขังไว้ก่อนเลยเหรอ เอาเชือกผูก
อ๋อปลาอะไรครับน่ะ
ไอ้เบนไง
เฮ้ยโอ้โห รอดแล้วกระเบนตัวแรก โอ้ สุดยอดครับนี่ครับโปแต่ว่าถ้ามันติดดีๆมื้อนี้ก็อุปกรณ์เฮาคงบ่พร้อมจะดึงดอกถ้ามันตัวใหญ่ว่าเฮาบ่ได้กะมาตกดอกปลากระเบนเฮ้ยจับมันขังไว้ก่อนเว้ย
ระวังนะเงี้ยงหลังมันนำความนะระวังนะ
เดี๋ยวเราปล่อยมัน
กินอะไรวะ
ครับมาครั้งแรกที่บางปะกงก็จัดปลากระเบนเลยครับโห ไอเราเจ้าถิ่นยังแห้วอยู่เลย โปเอิร์ธจัดแล้ว มันมีที่ใส่อยู่ไหมเหรอปกติอะ
เอ้าไปไหนวะ
เดี๋ยว
เอาละครับตอนนี้แต้มแรกมาแล้วครับตอนนี้มันแล้ว โปเอิร์ธเปิดมาแล้วครับแต้มแรก เอา ช่วงเช้า10 โมงเช้า ระวังล้อน้ำเดินนะ จะตกปลาหน่อยเลยเหมือนกัน เมื่อกี้ เจอเจ้าทินมากวนครับเนี่ยเจ้าทิน อันนี้มันเรียกปลาอะไรนะไต่ปลาอะไร
ปรากฏ
ไม่ใช่ปลาอุกอะไรนะใช่ไหมนี่ปลากดเนาะ
ปรากฏหาง
นี่ครับเจอเจ้าถิ่นถ้ามาบางปะกงนี่ไม่ได้ปลานี่ ถือว่าไม่ใช่บางปะกงนี่เจ้าถิ่น <laughs> เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนครับนับแต้ม ครับ เราต้องปลอดภัยไว้ก่อนครับ ปรากฏนี่ไม่ได้เลยทิ่มไปเนี่ย ร้องเลยนะ
ไอ้ดุ จบที่วันนั้นอีก ไอ้ดุช่วยได้
มื่อนี้ก็ มีหลายลำครับมาตกเนี่ยข้างๆนี่ก็เต็มเลยนะครับนะ นี่มีอยู่สองลำเขาเจ้าตกกันอยู่ พูดมีอีกลำหนึ่ง อันนั้นนาสีตก ปลากระพง แล้วคนก็อีกสองลำ ไอ้คนเรือส่งน้ำมันครับมาเกี่ยวกัน
มาอีกแล้วครับ
ไอ้ครับ มาอีกแต้มครับ ปลาเจ้าทิน ใส่เงี้ยตายเองเสียถ้าใส่เงี้ยตายตัวก็บ่พลาดหรอก ขั้นไหนขั้นนั้น ใส่เงี้ยตายบอกเลยขั้นไหนขั้นนั้นปรากฏบางปะกง เรียบร้อย เอ๊ะหลุดเหรอ โอ้ยหลุดแล้ว โอ้ยอยู่เว้ย โอ้ย หางกิ่วเล็ก เก็บแต้มไปก่อนครับ นี่ครับโอ้หางกิ่วหน่อยเริ่มมาแล้วแสดงว่าเริ่มมาแล้ว อุ้ยอุ้ยโอ้เอาแล้วเว้ย
ไม่พันกันนะ
อยู่ไหม
ติดของไทยครับ
โอ้ยบอกกันนะบัว ขั้นเบ็ด
หาเปล่า
ขั้นเบ็ดหลักถือกันซื้อหามาปลาติด น่าจะหนักตะกัวผมแหละ เป็นพันนี่อยู่เนี่ย
จำดึงเหมือนดุกเลยอ่ะ ตัวดำๆอ่ะ
หลุดแล้ว
ฮะ หลุดอ่ะ
ขาเปล่าวะ
เหมือนดุกเลย เหมือนดุกมากเลย
อ๋อไต่จัดแล้วครับ อ๋อไต่จัดแล้วไต่จัดแล้วครับไต่จัดแล้วครับเบิ้งเบิ้งปลายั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 ง อ๋อตัวแรกของไต่ครับขึ้นแล้วขึ้นแล้วโอ้ยมาดูครับ
อะไรวะ
เดี๋ยวเอาที่ก่อนครับ
สวิงนะวิง สีนู้นน่ะนู้นนู้นนู้น
เฮ้ยออกยังไงวะ
ไป
ไปไหม
มาแล้ว
โอ้ปลาดุกใหญ่ครับ
บอกแล้ว
เรียบร้อย ตัวมันเป็นแบบนี้ เองหรือว่า
เป็นอย่างนี้มันโดนมันอยู่หลายกันมันกัดกัน มีหลายตัวในฝูงอ่ะ
ไอตัวพวกนี้มันจะไม่อ้วนใช่ไหม
ตัวผู้
เหรอ
ตัวนี้ตัวเมียเว้ยตัวผู้อ่ะตัวนี้ตัวเมีย
ดูไงตัวผู้ตัวเมีย
ดูท้องมันเลย อันนี้ตัวผู้ตัวเมีย ไข่ เพิ่งจะเริ่มไข่ เนี่ยเดี๋ยวจริงเนี่ยมันขึ้นน้ำเนี่ย
เอาตายแล้วอุ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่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 
มันหัว
ใหญ่ใหญ่
มันสวิงเตรียม
ไปหมดแล้ว
ไปอัดเขา เราเล่นอย่างนั้นเราเล่นอย่างนี้
มีออกเว้ยมีออกเว้ย
อะไร ดูเปล่า ไปดูป่ะ ไปดูหรือเปล่า
ใช่หางกี่
ไอ้โดมบอกให้ดูหรือเปล่ามันทวนน้ำ โอ้ว่า
เรียบร้อย
กินไปไหน
เรียบร้อย
กินไปไหนอ่ะ
เรียบร้อย
กินไหนลูกเว้ย แต่สามตัวยังไม่เท่าเราตัวเลย
แต่แม่งคุยผมทับอีก
ไม่ใช่ เมื่อคืนกับเราไม่ได้
ขิงกันไป
มีคุยข่มทับอีก
ใช่
นี่ครับเมื่อกี้ ตัวที่สองครับปลาดุก ลูกทะเลใส่ประมาณโลนึง โอ้ตัวนี้ใส่งามเลย กินดึงไปเบ็ด เกือบตกน้ำน้องมันเนาะ คนอีกตัวหนึ่งหมูมัน เอาตาย
มาเด้อ
การเลย
วางเลย มีหลายตัว
ไม่ไปรู้กับปลายว่ามันกัดกัน
รู้เด็
ไตแน่นอนนะ
ในฝูงมันกัดกัน
คนไม่มีประสบการณ์อย่างงี้ไม่รู้นะว่ามันกัดกันนะ
มีหลายตัวไง
เฮ้ยแต่ผมอยากได้เริ่มอยากได้ปลากุเลาแล้วว่ะ
เรามันต้องตกลอย
เดี๋ยวผมลอย
ไม่ใช่มันต้องลอยเหยื่อข้างบนอ่ะ
ไอโอเคครับพอดีบ้องหานี่ฝูงปลาไอ้กุเลาเขาบักหลายเลยลอยเต็มเลยที่นี่ผมเปลี่ยนมาใส่เป็นนี่ละ เนี่ยเดี๋ยวผมเปลี่ยนมาเป็นใส่ทุนละนะครับตกไปลอยผิวน้ำโอ้บ้องหันได้4-5 ตัวแล้ว นี่เดี๋ยวผมลอยมัน นี่ครับเดี๋ยวลอยทุนไว้ครับผม อยู่ไหม ไปอีกแล้ว เราอีกตัว ช่วงนี้เป็นช่วงเป็นมุนไว้ปลากุเลา
ไอเดียวกันหมดเลย
นะครับปลากุเลา ได้เมนูต้มยำ ตอนเที่ยงครับ ก็ได้มาหลายตัวหรอก เนี่ย นี่ปลากุเลาต่อยเลยเนี่ย กินเอากินเอา
ไม่ได้เอาเบ็ดโศกมานะโอ้โห เบ็ดโศกมาก็มันเลย
ปลากุเลา โอ้ตัวลังดีเลย พอดีหิวข้าวเที่ยงเลยต้มยำ โอเค
เราเสียดายพี่โน
ไม่ได้เตรียม สอง นวดน้ำลงไป
เอาเชือกนั้นลงให้หน่อยอ่ะเนี่ยช่วยไง
เรียบร้อย
ฟังอะไรอ่ะ
ตำส้มตำก่อน
น้ำหลุดอย่างเกี้ยของตัวเลยโอ้โหสะบัดหลุดไอ้ห่าเอ้ยเกี่ยวทรายตัวนึง
ผงนัวใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หน่อยแซ่บหน่อย เดี๋ยวยังค่อยตัดมาภาพนี้กันนะ โอเคครับตำบักหุ่ง เผ็ดเผ็ดแซ่บๆย้ำเทียงโอ้ ยอดว่ะ ยอดครับ เนี่ยเอ้ยมาได้กินข้าวเที่ยงกันครับ ตำบักหุ่งกับต้มปลา จวดได้เลย โอเคครับมากินข้าวกันครับพ่อแม่น้อง เฮ้ย
อร่อยนะแต่แม่ก็โอ้โห
หมด
ลิ้น
ตำบักหุ่ง ต้มปลา หมดต่อยครับหมดทุกอย่าง หมดทุกอย่างของเงี้ยโอ้ยแสบแห้งครับ หิว เครื่องเผ็ดตำหุ่งกับเผ็ดโอ้ยข้าวยำเที่ยงมาแม่น้องเอ้ยครับ เดี๋ยว กินข้าวเสร็จเขาสิลุยต่อ เราสิตกเนี่ยอยู่ไม้เนี่ยน้ำมันกำลังไหลเรื่อยๆเราสิตกหางกิ้ว ไม้นี่มาหวังหางกิ้วครับ แต่ตอนนี้เขาท่านได้หางกิ้วใส่ไงเนี่ยแต่ว่าได้ปลาดุกมาแล้ว2 ตัว กับปลากระเบน ปลากระเบนมันก็ลักหนีไปละขังไว้มันหลุดไปละ เดี๋ยวอิ่มเราเดี๋ยวพาลุยต่อครับไปครับเดี๋ยวเจอกันต่อครับ
ไม่หนักได้ไงอ่ะ แต่ก็ดีอย่างตกปลาน้ำไอ้เนี่ย ขวดแดงบอกแล้ว
โอ้ยขวดใหญ่ว่ะ เรียกว่าขวดอะไรนะ
ขวดแดง
โอ้ยตัวใหญ่มากเลย
ดูตัว
โอ้ กดครับ ดูทำแขนเลย
มันแกงส้มปนกับปลาดุกได้เนี่ย
โอ้ เนี่ยครับตัวมัน <laughs> โอ้ปรากฏแม่น้ำบางปะกงใหญ่ใหญ่
นะ เนี่ยก็ตีนี้ไปไอ้ชานี่ติด
หลังจากที่กินข้าวเสร็จแล้วก็มาแวะตกอยู่ตรงกลางอ่าวแป๊บหนึ่งแต่ว่าน้ำมันแห้งตอนนี้เขาย้ายมา อยู่ข้างๆชายฝั่งที่น้ำมันตื้นกว่านะครับซึ่งมันก็ รุ่นปลาหางกิ้วแต่ว่าไม้นี่ตรงรุ่นหางกิ้วครับ เดี๋ยวค่อยเบิ่งกันครับว่าไม้สุดท้ายเขาสิเป็นยังไงสิเด็ดอย่างคำที่ไตเราโม้ไว้วะนะครับเราโม้ว่าโอ้ยสุดยอดไม้นี่5 โลขึ้นเราบอก <laughs> โอเคครับเดี๋ยวว่ากันครับ ไต มากับไตมือหนึ่งของบางปะกง
ถัง เนี่ยถังไว้เนี่ยผมตกไม่พอใส่
ไม่เชื่อหรอกถ้าผมไม่เห็นอ่ะ
ตกไอ้เนี่ยจุดเทียนเนี่ยโหเนื้อกินอร่อยนะ
<laughs> ผมไม่เชื่อหรอกถ้าผมไม่เห็นอ่ะ
ชอบกินนี่หว่าเลย
<laughs> ไม่เชื่อหรอกถ้าไม่เห็นอ่ะ
นี่แหละ ผมเล่นทั้งหมดเลย
<laughs> เอาวิว อะไรวะพ่อกูเป็นไร ได้แล้ว <laughs> ได้แล้วหางเขียว จับเกี่ยวตก ไปย้ายเรา ว่าจะกลับบ้าน ไหนมัน10 กว่าตัวอันนี้ปลาดุกครับเดี๋ยวเขาสิไปผัดชากินนะครับนี่ดุกทะเลเลยเนี่ย2 ตัวก็น่าสิประมาณ 3 โลเลยครับประมาณ3 โล ผลงานเขา ครับ ซึ่งแต่มื้อนี้เขาไม่ได้หางเกี้ยวใส่ใหญ่กะบ่เป็นหยังเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่นะครับว่าสิ ประสบความสำเร็จบ่หางเกี้ยวใส่ใหญ่ เดี๋ยวทริปต่อไปเขาสิมาเจอกันใหม่ หมองนี่แหละแต่ว่าครั้งต่อไปเขาสิบ่ได้มาตกปลาน้อยแล้วเดี๋ยวเขาสิมาตกปลากระเบนนะครับเขาสิเล่นของใหญ่เดี๋ยวสิลองเบิ่งว่ามันสิได้บ่แต่ว่ามื้อเช้านี่ได้ลูกออกมาแล้วตัวนึงแต่มันไปแล้ว <laughs> มันหลุดไปแล้วเดี๋ยวครั้งต่อไปเดี๋ยวสิ พามาตกปลากระเบนนะครับว่าสิเป็นจังได ก็น่าจะประมาณอีกประมาณสักอาทิตย์2 อาทิตย์นะครับเดี๋ยวกลับมาพอกันใหม่นะครับก็ ฝากกดติดตามช่องนะครับให้ได้นะครับ แฟนๆที่เขามาเบิ่งนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษไว้ณที่นี้เดี๋ยว การเฮ็ดคลิปการทำคลิปก็สิพัฒนาไปเรื่อยนะครับฝากน้องใหม่ช่อง KHUN PHAEN CH ไว้ในอ้อมกอดอ้อมใจนะครับมื้อนี้ก็สวัสดีครับผม